หรือนี่จะเป็นสาเหตุที่ชินิจิหน้าเหมือนจอมโจรคิดทฤษฎีสุดแหวกแนว พ่อของชินิจิกับพ่อของไคโตะเป็นพี่น้องกันหรือเปล่า
มันฮาตรงไหนรู้ปะตรงที่ว่านักพากย์ชินิจิกับจอมโจรคิดในภาษาญี่ปุ่นนะคะเป็นคนคนเดียวกันค่ะซึ่งนั่นก็คือคุณยามาคุจิคัปเปค่ะก็นั่นแหละค่ะหน้าตาก็เหมือนกันแถมเสียงพากย์ก็ยังเป็นคนคนเดียวกันอีกทำให้เกิดทฤษฎีมากมายขึ้นเกี่ยวกับสองคนนี้ค่ะซึ่งหนึ่งในนั้นนะคะก็คือพ่อของชินิจิกับพ่อของไคโตะเป็นพี่น้องกันค่ะเพราะว่าคนที่แปลงตัวเลขจอมโจรหนึ่งสี่หนึ่งสองเป็นจอมโจรคิดเนี่ยก็คือพ่อของชินิจินั่นแหละค่ะซึ่งก็คือคุโดยูซาคุนะคะแถมคนที่สอนยูกิโกะแม่ของชินิจิให้ปลอมตัวนะคะนั่นก็คือพ่อของไคโตะค่ะหรือก็คือคุโรบะโทอิจินั่นแหละค่ะซึ่งเรื่องนี้นะคะมันดูแบบแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่เจ้าพ่อมายากลระดับนั้นนะคะจะมาสอนวิชาขั้นสูงระดับนั้นให้กับผู้หญิงคนนึงอะค่ะเพราะว่าปกติเนี่ยวงการมายากลเนี่ยเขาก็ไม่เฉลยทริคกันอยู่แล้วนะคะซึ่งยูซาคุและโทอิจินะคะยังมีความสัมพันธ์ที่ไม่ต่างจากรุ่นลูกของตัวเองอีกด้วยก็คือเป็นจอมโจรกับเป็นนักสืบนะคะแถมสองคนนี้เนี่ยยังเคยคุยโต้ตอบกันด้วยภาษาที่เข้าใจกันอยู่สองคนอะจนทำให้แฟนๆนะคะคิดทฤษฎีนี้ขึ้นมานั่นเองค่ะแล้วทุกคนว่ายังไงคะ
รู้หรือเปล่า ยุค เก้าสิบ นะคะ มองว่าโคนันเนี่ยไม่สมจริงค่ะ
หลายปีก่อนนะคะผู้คนมองว่าชนวนเหตุในการก่อเหตุฆาตกรรมในเรื่องโคนันเนี่ยเป็นอะไรที่ง่ายเกินไปค่ะเช่นโดนนอกใจนะคะก็เลยกลับไปฆาตกรรมแฟนเก่าอะไรพวกนี้นะคะเป็นสิ่งที่คนยุค เก้าสิบ เนี่ยมองว่ามันแบบไม่สมเหตุสมผลเลยอะแบบเฮ้ยมันถึงต้องฆ่ากันเลยเหรอแต่จากสายตาคนยุคปัจจุบันนะคะเพื่อนๆก็น่าจะรู้ดีว่ามันเป็นไปได้จริงๆค่ะอีกหนึ่งสาเหตุที่คนในยุคนั้นมองแบบนั้นนะคะก็คงต้องโยงไปที่การ์ตูนแนวสืบสวนอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่ฉายไล่เลี่ยกันค่ะอย่างคินดาอิจิกับคดีฆาตกรรมปริศนาซึ่งเรื่องนี้นะคะมีหลักเหตุผลในการก่อเหตุฆาตกรรมเนี่ยที่สมจริงกว่ามากค่ะคือมันซับซ้อนกว่ามากๆนะคะอีกทั้งนะคะฉากการขิดเนี่ยก็ยังโหดกว่าอีกด้วยทำให้คนยุคนั้นนะคะมองว่าคินดาอิจิเนี่ยเป็นการ์ตูนฆาตกรรมที่สมจริงกว่าโคนันนั่นเองค่ะ
นี่อาจเป็นเหตุผลว่าทำไมโคนันถึงได้เก่งขนาดนี้กันนะ
คดีทั่วไปนะคะมีระยะเวลาในการคลี่คลายคดีเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นหลักสัปดาห์หลักเดือนบางเคสนะคะก็เป็นหลักปีเลยแต่โคนันส่วนมาก วันเดียวค่ะคือเหตุผลที่โคนันนะคะสามารถคลี่คลายคดีได้ภายในหนึ่งวันหนึ่งตอนหรืออาจจะเป็นหนึ่งวันแต่ว่าแบ่งเป็นสองตอนอะไรประมาณนี้นะเป็นเพราะว่าอนิเมะเนี่ยมันควรจะจบภายในตอนตอนนั้นหรือไม่ก็อย่างมากสุดก็คือสองตอนถ้าหากมันยาวเกินไปเนี่ยก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าตอนพิเศษหรือ The Movie นั่นเองค่ะทีนี้นะคะพอโคนันสืบคดีไปเร็วมากภายในหนึ่งวันเนี่ยสิ่งที่ตามมานะคะนั่นก็คือคนร้ายทำลายหลักฐานไม่ทันค่ะถ้าสมมติว่าโดนจี้ถามมากๆตำรวจมาเร็วมากๆเนี่ยแก ไม่มีเวลาไปทำลายหลักฐานนะ เพราะว่ามันไม่มีเวลาปลีกตัวออกมาเลยค่ะ แล้วพอทิ้งไม่ทันนะคะ แล้วตำรวจเนี่ยดันมาเจอว่าหลักฐานอยู่กับตัว ก็กลายเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่ดิ้นไม่หลุดเลยทีเดียวค่ะ คือถ้าสมมติว่าคดีมันผ่านไปวันหนึ่งหรือว่ามันอาจจะแบบว่าข้ามวันไปแล้วข้ามสัปดาห์ไปแล้วอย่างเงี้ยนะ คนร้ายก็อาจจะทำลายหลักฐานได้ เอาไปเผา เอาไปเก็บ เอาไปโยนลงแม่น้ำอะไรประมาณนี้ แต่แบบ หลายเคสเหมือนกันที่มันทิ้งไม่ทันอะซึ่งอันนี้นะคะก็เป็นแค่บางเคสเท่านั้นนะคะ ที่ยกตัวอย่างมา คือเอาเหตุผลแบบดูสนุกสนุกกันนะแก คือบางครั้งเนี่ยคนร้ายมันก็ทำลายหลักฐานทันก็มี
ในโคนัน
มีฉากเลือดสาดหัวกระจุยกันหลายฉากมาก
โคนันไม่ใช่การ์ตูนเด็กนี่ ทำไมถึงเอาให้เด็กดู
ในช่วงแรกๆนะคะซีซั่นที่หนึ่งถึงสี่เนี่ยบอกได้เลยว่าโคนันนะคะ hardcore มาก คือไม่ต้องอะไรอะแค่ตอนแรกนะคะ เปิดมาเนี่ยเหยื่อก็หัว หัวหายไปแล้ว และสภาพร่างกายของเหยื่อหลังขิตทุกคนนะคะ ก็ตาเปิดอ้าปากค้างหรือแบบสภาพแต่ละคนคือมันแบบ มันสมจริงเกินอะแกคำถามก็คือทำไมเอาให้เด็กดู จริงๆต้องบอกว่าในซีซั่นที่หนึ่งถึงสี่นะคะ ในสายตาเราเนี่ยมองว่ามันก็ไม่ใช่การ์ตูนเด็กจริงๆนั่นแหละค่ะ แต่ว่าที่ไทยนะคะที่ติดภาพจำว่าโคนันเนี่ยมันเป็นการ์ตูนเด็กก็เพราะว่า ช่องการ์ตูนค่ะ มีใครทันสมัยที่โคนันนะคะ ออกมาฉายในช่วงเช้าของวันเสาร์อาทิตย์บ้างไหมคะ อีกทั้งนะคะการที่เรื่องนี้เนี่ยให้เด็กนะคะเป็นตัวดำเนินเรื่อง หรือก็คือมันมีเด็กออกมาเยอะอะผู้ปกครองนะคะ พอแบบดูผ่านๆก็เลยเข้าใจนะคะว่ามันเป็นการ์ตูนเด็กค่ะ และก็คิดว่าประเด็นนี้นะคะ คงไปเข้าหูอาจารย์ผู้แต่งด้วยแหละ เพราะว่าในซีซั่นหลังๆนะคะ โคนันเนี่ยก็คือความ hardcore ความ dark นะคะ ลดลงอย่างมากค่ะ เรียกได้ว่าเด็กดูได้นะ แต่ก็ควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะคะ แต่ว่าเรื่องงานภาพเรื่องความ dark ของเนื้อเรื่องเนี่ยไม่โหดเท่าซีซั่นแรกๆแล้วค่ะ
ในโคนันกี่ชั่วโมงสภาพร่างกายของผู้เสียชีวิตถึงจะแข็งทื่อ
ระยะเวลาของสภาพแข็งทื่อหลังขิตนะคะ จะเริ่มต้นที่ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงหลังผู้เสียชีวิตขิตค่ะ ก่อนจะปรากฏเต็มที่ใน หกถึงสิบสอง ชั่วโมงหลังขิต และสภาพร่างกายแข็งทื่อนะคะ จะสลายไปในระยะเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังขิตค่ะ ซึ่งสภาพแข็งทื่อหลังขิตนะคะ สามารถเอามาช่วยสืบสวนได้ ในกรณีที่ร่างกายถูกเคลื่อนย้ายไปมาหลังเสียชีวิตค่ะ เช่น ในกรณีที่พบผู้เสียชีวิตเสียชีวิตอยู่ในท่านั่งบนเก้าอี้ เมื่อระยะเวลาผ่านไป สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะคะ สภาพร่างกายเนี่ยก็จะเริ่มแข็งทื่อค่ะ ซึ่งในระยะเวลานั้นนะคะ หากมีคนเคลื่อนย้ายผู้ขิตเนี่ยก็สามารถบ่งบอกได้ทันทีเลยค่ะ เพราะว่าแขนและขาของผู้เสียชีวิตนะคะ ก็จะอยู่ในท่านั่งแบบนั้นนั่นแหละ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ สภาพอากาศหรือปัจจัยอื่นๆเนี่ยสามารถทำให้สภาพการแข็งทื่อของเหยื่อเนี่ยเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ เช่นนะคะ ถ้าสมมติว่าออกกำลังกาย หรือว่ามีกล้ามเนื้อส่วนใดส่วนหนึ่งถูกใช้งานอย่างหนักก่อนขิตนะคะ กล้ามเนื้อในบริเวณนั้นนะคะ ก็จะเกิดการแข็งตัวอย่างรวดเร็วค่ะ
ทำไม
คนแรกที่เราสงสัยมักจะไม่ใช่คนร้าย
ความจริงจะมีอย่างเดียวเท่านั้น
หนึ่ง คนแรกที่เราสงสัยเป็นเพราะว่าอนิเมะจงใจให้เราสงสัย เช่นถ้าสมมุติว่าจู่ๆก็กล้องเนี่ยซูมหน้าตัวละครนี้ผิดปกติคือให้ airtime ผิดปกติเยอะกว่าคนอื่นนะ เราก็จะเริ่มแบบเอ๊ะทำไมถึงไปค้างกล้องที่คนนี้อะ หรือว่าจะเป็นฆาตกรอะไรเงี้ยสองเป็นแพะรับบาป คนแรกที่ลุงโมรินะคะ ชี้ตัวไปว่าแกนั่นแหละคนร้าย เราเนี่ยก็แบบบางทีก็เออ ลุงหรือว่าจะใช่นะ แต่ส่วนมากคือมันไม่ใช่ค่ะ หรือก็คือในบางเคสนะคะฆาตกรเนี่ยจงใจป้ายสีใส่คนคนนั้นค่ะ อย่างเช่นเอาอาวุธสังหารนะคะ ไปใส่ในกระเป๋า หรือว่าจู่ๆก็มีคราบเลือดติดอยู่อะไรประมาณนี้นะ และด้วยความที่ลุงโมรินะคะ เป็นคนที่รอบคอบมาก ก็เลย ชี้ตัวคนร้ายถูกประจำเลยค่ะ
ในที่เกิดเหตุหยดเลือดสามารถบอกอะไรเราได้บ้าง
หนึ่ง รูปร่างของหยดเลือดสามารถบอกทิศทางที่ตกลงมาได้ค่ะ ซึ่งก็คือถ้าสมมติว่าเลือดมีลักษณะเป็นวงกลมนะคะ หมายความว่าตกลงมาตรงๆค่ะ แต่หากเป็นวงรีนะคะ หมายความว่าตกลงมาเฉียงๆค่ะ สอง ขนาดหยดเลือดสามารถบอกได้ว่าระยะห่างจากพื้นของร่างผู้เสียชีวิตอยู่ห่างจากพื้นเท่าไหร่ค่ะ ซึ่งก็คือถ้าสมมติว่าเลือดมีขนาดเล็กนะคะ หมายความว่าตกลงมาจากที่สูงค่ะ แต่หากเลือดมีขนาดใหญ่นะคะ แปลว่าเลือดเนี่ยตกลงมาต่ำค่ะ